สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่น้อง Winya พาเที่ยวมาพาพี่น้องมาเบิ่งร้าน เปิดใหม่เนาะอยู่แถวบ้าน Winya นี่ครับ เป็นสวนน้ำนะครับเป็นสวนน้ำนะครับ Winya ก็เลยเบิ่งว่าโอ้เขามารถนี่เต็มเอียดเลยครับรถเต็มเอียดเลย นะครับ อยู่แถวบ้าน Winya เองนะครับ นี่ร้านเพิ่นนะครับเนาะพี่น้องคงสิ ฮู้นะครับผ่านผู้เคยมา เสียนะ Winya จะพาไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ด้านในนะครับเนาะ ร้านเพิ่นอยู่บ้าน อยู่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ อยู่บ้านหนองแต้ นะครับ ใกล้ๆบ้าน Winya เนี่ยติดกันนะครับเนาะ บรรยากาศร้านเขาเจ้าเบิ่งดูมีสวนน้ำมีหยังเนาะ Winya ก็ เคยมานั่ง ทานแล้วล่ะนะครับนี่ ร้านนะครับ Winya ก็ขออภัยเด้อแต่มันสั่นนะครับเนาะ ถ้ามันมือมันสั่นนะครับบรรยากาศก็ มีพี่น้องมาเที่ยวชมหลายเลยนะครับ เปิดมาช่วงก่อนจะถึงปีใหม่นี่ละเขาเจ้าเปิดนะครับเนาะ บรรยากาศในร้านเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ โกโก้บีนะครับเนาะอยู่ แหล่งท่องเที่ยวใหม่เขื่อนอุบลรัตน์ขึ้นมาใหม่ที่หนึ่งแล้วนะครับ ที่อำเภอเขื่อนอุบลรัตน์ นะครับ จังหวัดขอนแก่นเรานี่แหละอยู่ใกล้ๆบ้าน Winya นะครับถ้า เอฟ ซี คนไหนอยากเที่ยวก็ลองมาเที่ยวชมดูนะครับเอา Winya จะพาไปเบิ่งในร้านนะครับบรรยากาศในร้านมีจังไรแน่ คือประชาชนมาหลายรถจะไม่มีหม่องจอดนะครับ นะครับ เอาภาพไปที่ตังบรรยากาศนี่ตรงนี้ร้านกาแฟนะครับห้องน้ำห้องน้ำก็สะอาดนะครับเนาะ รถจนมีหม่องจอดเลยครับที่หม่องจอดรถกับกวางขวางอยู่ ขันมาหลายก็สิหม่องจอดรถก็ พอมีแต่ว่าหม่องที่นั่งอาจจะบ่พอนะครับเนาะเบิ่งแล้วอาจจะบ่พอ นะครับ ครับมาชมบรรยากาศนะครับร้านเขาเจ้านะเปิดใหม่วิวงามๆฟังพุ่นก็เป็นภูเขานะครับ อยู่ในเขตบริเวณอำเภออุบลรัตน์เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนี่นะครับเนาะสถานที่นี่ ตัวนี้ก็ ร้านกาแฟ อร่อยอร่อยนะครับร้านอาหารนี่บรรยากาศร้านอาหารจะเป็นลักษณะแบบนี้พี่น้อง สระน้ำแต่ว่ามีสวนน้ำพร้อมนะครับเอา Winya จะพาย่างไปเบิ่งเพราะว่า กล้อง Winya อาจสิสั่นไหวนะครับเพราะว่าใส่จับมือถือจับถ่ายนะครับเนาะบรรยากาศแบบนี้เลย นะครับกะดีนะครับมันอยู่ไกลๆบ้าน Winya แล้วก็ เป็นสถานที่ เที่ยวใหม่ๆนะครับเนาะ เป็นที่เปิดร้านอาหารใหม่ๆเขาก็มานั่งพาลูกพาหลานมานะครับ นะครับถ้ามีโอกาสก็ลองมาเบิ่งนะครับ บรรยากาศนี่ นี่บริเวณร้านเพิ่นนะครับก็มี ก่อนเข้ามาหน้าร้านเขาเจ้าก็เฮ็ดดีนะครับเป็นสระน้ำ มีต้นไม้ต่างๆพืชต้นไม้ต่างๆนะครับ น้ำที่เป็นสี ขุ่นๆจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ค่อนข้างขุ่นๆจักหน่อย นี่บรรยากาศในร้านนะครับเด้อ เบิ่ง สุ่มอาหาร ทุกสุ่ม ประชาชนหรือ ลูกค้าเขาเจ้าก็หลายนะครับมาเต็มร้านเลยนะครับ ในกลุ่มเลย นน ทีมงาน Winya นะครับทีมงาน Winya มาอยู่กลุ่มพุ่น โต๊ะแรกมาแรกจองบ่ได้เลยครับเขามาต้องมาจองเลยนะครับ ยอมรับว่าคนหลายมากนะครับมีประชาชน อ่าเปิดใหม่ๆก็ต้องมาชมนะครับเรื่องปกตินะ ครับถือจังไดกับผู้น้องบ่เคยมาบ่ทันได้เคยมาก็ลองมาสัมผัสเบิ่งนะครับบรรยากาศ เขาเจ้าก็เฮ็ดดีเด้ เขาเดินไปแต่ละซุ้มนะครับเนาะ ซุ้มโน่นซุ้มนี่ นะ ซุ้มแต่ละซุ้มนี่เต็มหมดเลยครับ เต็มเลยนะครับ ผู้จองไว้แล้วก็มีนี่ครับบรรยากาศ เขาเจ้าก็เฮ็ดดีนะครับ ชมคลิป Winya แล้วก็ เอาไป ปรับปรุงเบิ่งเนาะเฮ็ดเบิ่งนะครับเนาะ นี่ร้านนะครับ Winya ยางเขาเจ้าเฮ็ดสะพานยางอยู่ในน้ำนะครับในในกลางน้ำก็มีซุ้มอาหารอยู่นะครับนะ มาเป็นครอบครัวเลย นะครับ บรรยากาศเย็นนะครับช่วงนี้ Winya ถ่ายคลิปวันที่ สองนะครับสองมกรานะครับ ก็รู้สึกว่าลมหนาววีวีนะครับ หนาววีวี ครับบรรยากาศนะครับพา Winya กับพามาเบิ่งบรรยากาศร้านที่ก็จะเปิดใหม่นะครับ โคโค่บี โคโค่บี นะครับโคโค่บีเขาเรียกว่าเนาะ ถ้าเป็นภาษา ไทยเฮาเรียกว่าจังใดนะครับนั่นก็สวยงามนะครับ แต่สำหรับมาช้อปปิ้งวันหยุดวันหยังก็มาได้นะครับนะมาช้อปปิ้งได้ บรรยากาศเอ้ไปทางโน้นอาจจะเสียงเพลงดังนะครับเนาะ Winya จะขออภัยตรงนั้น Winya อาจจะ ไปเก็บภาพ บางภาพนะครับเพราะมีเสียงเพลงดังเดี๋ยวมันเข้าไปนะครับนะ ภาพรวมก็สวยนะครับภาพรวมก็ถือว่าสวยงามนะครับ ตรง Winya มาเห็นสะดุดตรงนี้แหละครับที่ต้นไม้กำลังปลูกอยู่เขาจะเปิดใหม่เนาะ ก็มีทรายนะครับมีทรายมีทรายแล้วก็ บริเวณสวนน้ำนะครับเห็นไหม มีที่เล่นน้ำที่ว่าสงกรานต์นี่คนจะมากมายเลยนะครับเนาะ น่าเที่ยวนะครับนะผม ครับ Winya ก็ว่าข้อมูลบ่บ่อาจสิละเอียดมากนะครับแค่มาเอาบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ที่นี่อยู่ในเขตเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นถ้าปักหมุดก็ปักเข้ามาเลยนะครับว่า สวนอ่า โคโคบีนะครับแล้วก็โคบีดเนาะ ครับผมเห็นไหมฮะบรรยากาศนะครับภาพร่วมก็ถือว่าสวยงามอยู่นะครับนะ แต่งนะครับเบื้องต้นนี้ยังบ่ทันได้ใหญ่เลยนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวไปภาพบรรยากาศแล้วก็อีกอีกด้านหนึ่งจะเป็นซุ้มอาหารนะครับด้านเป็นซุ้มอาหารอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น อ่าไส้นะครับเป็นเป็นสถานที่ ไส้มาเซลฟี่ต่างๆนะครับถ่ายรูปแบบนี้นะผู้เข้ามา ก็มาถ่ายรูปอาจจะเป็น เขาจะว่ายังจัดบ่ทันเสร็จนะครับอาจจะเป็นเฟื่องสีนางถ่ายรูปหรือประดับต้นไม้ดอกไม้อย่างต่างๆนะเขาจะเห็นไม้ต้นไม้ยังตายเลยนะครับนี่ที่ชาวสวรรค์สำหรับเซลฟี่นะครับเก็บภาพ ครั้งหนึ่งนะครับได้มาที่นี่นะครับ นี่เขาจะแต่งอาจจะมีเสียงเพลงดังนะครับดีย่าย่านลิขสิทธิ์อยู่ด้วยครับ นะครับภาพรวมนะครับภาพรวมนั้นก็ดูสวยงามก็ดูดีนะครับ น่าพาครอบครัวมานั่งนะครับมานั่ง ชมบรรยากาศแต่พาครอบครัวมานั่งดูสักครั้งหนึ่งนะครับ สื่อต่างๆก็มาลงทีวีหลายช่องก็มาถ่ายนะครับ เพื่อ เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่นะครับคือแหล่ง นั่ง ผ่อนคลายผ่อนคลายหรือทานอาหารไปกับครอบครัวแบบนี้ นะครับพี่น้องก็ อาจจะเฮ็ดงาน เมื่อยๆมาเอ้าพาลูกหลานมาเที่ยวกันหน้านะครับเนาะ มือ Winya สั่นนะครับเพราะว่า Winya ยางขี้ดินทรายนี่ ขี้ดินทรายนะครับเขาจะเฮ็ดดีเด้สัมผัส สลวนังนะครับมามีโฮมแบบคือไปทะเลนะครับ ลักษณะแบบนี้ มาภาพรวมนะครับก็สวยงามนะครับ Winya กะมื้อนี้บ่ได้มีวัตถุประสงค์หยังนะครับวัตถุประสงค์อยากจะให้ เอฟ ซี เห็นว่า นะครับ ที่ท่องเที่ยวใหม่ หรือร้านอาหารแห่งใหม่ พาครอบครัวมาเที่ยวก็คืออีกที่หนึ่งในเขตในเขตเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะครับนะ นะครับ ปักหมุดมาเลยเด้อ โกโก้บีชนะครับเนาะบรรยากาศแบบนี้นะครับนะอยากให้พี่น้องมา เบิ่งนะครับนะเกิดว่าอยู่ใกล้เคียง พี่น้องอยู่ใกล้เคียงแถวเขื่อนอุบลรัตน์กะมาเบิ่งได้นะครับ มาชมบรรยากาศมาเก็บภาพครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะครั้งหนึ่งในครอบครัวเราพาครอบครัวมาเที่ยวมานั่งทานอาหารแบบนี้ เป็นทีมทีมเป็นกลุ่มๆแบบนี้นะครับ มาเซลฟี่ต่างๆเห็นไหม นะครับ นะครับก็สวยงามพี่น้องนะ Winya กับบ่มีอย่างไรเลยล่ะอยากจะพาพี่น้องมาเบิ่ง บรรยากาศจังสี่ เห็นว่าสวนอาหารเปิดใหม่ก็อยากมาพาเลยเชิญชวนพี่น้องมาเนาะมันก็ใกล้ติดกับบ้าน Winya นั่นแหละใกล้ๆนะครับเนาะ บรรยากาศแบบนี้ก็ เขาเจ้าเฮ็ดดีเฮาก็มาลองชิมเบิ่งอาหาร ก็ Winya ก็มาชิมแล้วอาหารโอเคนะครับไปอาหารผ่านอยู่นะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับบรรยากาศก็ดูดีนะครับ บรรยากาศเนาะเห็นไหม ภาพรวมก็ดูดีนะพี่น้องนะ Winya ก็ เห็นว่ามันน่าจะพาลูกพาหลานมาเที่ยวช่วง ช่วงนี้ปีใหม่มันหนาหนาวนะครับถ้าเกิดหนาฮ้อนนี่ผมว่า ประชาชนหรือพี่น้องก็สิพาลูกพาหลานมาเล่นน้ำผู้ใหญ่ก็เล่นได้ครับมีสไลเดอร์สไลเดอร์ต่างๆนะครับเนาะ มาเที่ยวชมดูได้นะครับบรรยากาศเก็บบรรยากาศพาพี่น้องมาชมนะครับ สวนอาหารเปิดใหม่นะครับ ก็ลองมาเบิ่งนะครับอยู่ในเขต ตำบลบ้านดงหรือเปล่านะครับ ตำบลบ้านดงหรือเปล่านะครับ น่าจะใช่ บ้านหนองแต้อำเภอตำบลบ้านดงอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นเขาเนาะตรงนี้นะครับเนาะ บริเวณนี้เลยครับ โกโก้บิดนะครับเนาะซื้อร้านอาหารเพื่อนนะครับนะ Winya ก็มาเห็นแล้วก็เลย อยากชักชวน ผู้ที่กำลังมองหา อ่าหม่องท่องเที่ยวหรือหม่องมากเกินโบราณแล้วเข้ามานั่ง ซื้ออาหารบรรยากาศดีๆ แต่ว่าที่ท่องเที่ยวที่เขื่อนอุบลรัตน์นั้นเยอะนะครับ ไม่ใช่น้อยนะครับ เยอะมากเลยนะ นะครับ ก็ลองเลือกๆดู อยากไปนั่งที่ไหนชิมที่ไหนช็อปที่ไหนก็ลองมาเที่ยวดูนะครับณที่นี่เลย นะครับ บรรยากาศก็มีประชาชนรถจะมีหมองจอดนะพี่น้อง ห้องน้ำสมสะอาดที่มีกาแฟพร้อมนะครับก็ลองมาเบิ่งนะครับนะ นะครับ บรรยากาศนะ ก็มีคนมาเซลฟี่ บรรยากาศนะครับ มาถึงก็ถ่ายรูปเซลฟี่เห็นไหม บริเวณต่างๆนะครับนะบริเวณลานเพิ่นนะครับเนาะ ครับ Winya กะ อยากชักชวนนะครับทักพี่น้องอยากมาเที่ยว ที่นั่งอาหารนั่งเขาก็กลุ่มมานั่งชิมนั่งช็อป แซ่บๆอร่อยๆก็ลองมาดูนะครับ ก็พาครอบครัวครั้งหนึ่งนะครับ มาดูนะครับเนาะเข้ามาดู มาติดต่อทางร้านดูนะครับ โกโก้บิชนะครับ ที่ อุบลรัตน์ขอนแก่นนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะมาดูติดท้องไร่ท้องนา ติดไร่ติดสวนทาง ทางมาสะดวกสบายเพื่อนนะครับ มาที่เขื่อนอุบลรัตน์ก็ปักหมุดมาเลยก็ได้นะครับโกโก้บิชนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ